จำได้มั้ย ดาราเด็ก ตำนานสมเด็จพระนเรศวร สิบสี่ ปีผ่านไป สวยหล่อกันไม่เบา ย้อนกลับเมื่อหลายปี หากจะนึกถึงหนังในตำนานต้องมีชื่อ ตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เด้งขึ้นมาในหัวใครหลายๆคน และนอกจากบทดีๆแล้ว จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือตัวนักแสดงที่เล่นดีมากๆตีบทแตกกันกระจุย วันนี้เราจะพาทุกคนมาอัปเดตชีวิตสามดาราเด็ก จากตำนานสมเด็จพระนเรศวรผ่านไป สิบสี่ ปี ปัจจุบันพวกเขาเป็นไงกันบ้าง เริ่มกันที่ บีเจ ปรัชฌา สนั่นวัฒนานนท์ ผู้รับบท พระองค์ดำ หรือสมเด็จพระนเรศวร ตอนเด็ก ซึ่งปัจจุบันหนุ่มบีเจ ก็อายุ ยี่สิบหก ปีแล้ว สำเร็จการศึกษาปริญญาตรีจาก Dulwich College Beijing และเรียนต่อระดับปริญญาโทจาก ยู ซี Berkeley University of California Berkeley ตอนนี้ใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่ที่ แคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา อีกหนึ่งคนก็คือ เก้า จิรายุ ผู้รับบท พระราชมนูไอ้ถิงวัยเด็กปัจจุบัน หนุ่มเก้า ยังคงโลดแล่นรับงานอยู่ในวงการบันเทิง ให้ได้เห็นกันตลอด ปิดท้ายด้วย สาวสวย ดาด้า สุชาดา ผู้รับบทมณีจันทร์ในวัยเด็ก นั่นเอง ปัจจุบัน ดาด้า เป็นสาวมหาลัย เรียนนิติศาสตร์ ที่ธรรมศาสตร์